สวัสดีครับผมชุณพินัยธรรมนะครับวันนี้จะมาทำคลิปนะครับ เป็นคลิปที่ให้ความรู้เกี่ยวเรื่องพระเครื่องอีกนะครับ นะก็ผมก็จะมีความรู้หลายๆอย่างที่มาแบ่งปันเพราะว่าการแบ่งปันความรู้เนี่ย เป็นการทำกุศลอย่างหนึ่งครับพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ไม่รู้ย่อมเกิดความทุกข์ผู้ที่มีความรู้ก็ควรจะแบ่งปันความรู้ ให้ผู้ที่ไม่รู้พ้นทุกข์นะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่มาต่อเนื่องจากเรื่องของ แนวทางนะครับ3ประการในการก่อนสะสมพระเครื่องนะครับผมพูดถึงก่อนสะสมพระเครื่องคือ1ศึกษาให้ศรัทธา2ศึกษาคนศึกษาพระนะครับ3หลีกเลี่ยงจากความโลภนะครับอันนี้เป็นจริงๆคลิปเนี่ยเคยทำเมื่ออดีตมาแล้วแต่ทีนี้เราทำเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับเพราะว่า มันมีการอัปเดตเรื่องของสิ่งต่างๆนะครับผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์เพื่อให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับ นะฮะก็วันนี้จะมาอยู่ในหัวข้อที่2ครับหัวข้อที่2ก็คือเรื่องของ การศึกษาคนและศึกษาพระนะครับนะฮะวันนี้มันมีลักษณะยังไงเดี๋ยว จะพูดให้ฟังนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ทำด้วยเรื่องของเป็นความรู้ส่วนตัวของผมดังนั้นบางครานะครับอาจจะไม่พอใจหรืออาจจะไม่ตรงกับเรื่องของ ทัศนคติของท่านนะครับก็ขอให้ท่านอย่าดูครับนะฮะก็ไม่ต้องดูนะครับแล้วปิดไปนะครับ ส่วนใครที่จะเม้นถามอะไรที่มีประโยชน์ก็เม้นไปนะครับส่วนคนที่จะเม้นเพื่อก่อกวนครับผมก็รับไว้ครับไม่ได้ลบทิ้งหรอกครับก็พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่านะครับก็สิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ตัวเรา มันก็จะกลับไปอยู่ที่คนคนนั้นเองนะครับที่เจตนาที่ไม่ดีนะครับนะจะมาขำจะมาอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ลบหรอกครับแต่ผมก็ไม่ได้รับมันก็จะกลับไปที่ตรงคนเขาคนเหล่านั้นเองนะครับ นะวันนี้ใส่ผ้าอะไรนะครับวันนี้ผมใส่เป็น ล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตไม้บูรณะกุฏินะครับ บูรณะ สถานที่กรรมฐานนะครับวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นปี58นะครับถ้าจำไม่ปี58 59ครับ เป็นล็อกเก็ตที่ตอนนั้นน่ะก็คือ สถานที่บูรณะสถานที่กรรมฐานของหลวงปู่เนี่ยที่อยู่บริเวณข้างบนนะครับ ในตรงส่วนของถ้ำแก้วนั่นนะก็ชำรุดทรุดโทรมแล้วก็มีโอกาสที่จะ พังลงมาถูกพระโพธิสัตว์กวนอิมและกุฏิเหลืองของหลวงปู่ ทางคณะ ลูกศิษย์ที่เรียนธรรมะกับหลวงปู่นะครับ ก็เลยมีการ ขออนุญาตทาง ท่านอาจารย์ดำนะครับเจ้าวาด วัดถ้ำสิงโตทองบูรณะนะครับโดยวาระนั้นก็มีการสร้างของที่ระลึก มานะครับ นะฮะอันนี้ก็คือของที่ชิ้นหนึ่งนะครับก็คือเป็นล็อกเก็ตที่ทำเอาจากไม้ที่หลวงปู่นั่งนะครับมาทำเป็น ในนี่นะครับทำมาเป็นเขาเรียกว่ามาทำเป็นล็อกเก็ตนะครับโดยใช้วิธีการเลเซอร์ครับแล้วก็มีเลขลำดับจำนวนการสร้างทั้งหมด45อันนะอันนี้หมายเลข15นะอันนี้อยู่ที่ผมนะครับ หมายเลข15นี้อยู่ที่ผมนะครับนะฮะ ก็เป็นล็อกเก็ตที่มีความสวยงามมากนะครับ ครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมวันนี้บูชาไว้นะครับอันนี้มาเข้าเรื่องนะครับเข้าเรื่องก็คือเรื่องว่า หัวข้อที่2ครับจริงๆตอนแรกสมัยตอนแรกผมจะใช้คำว่าศึกษาพระแล้วมาศึกษาคน แต่ปัจจุบันเนี่ยในโลกปัจจุบันคลิปนี้อัดประมาณสัก ต้นปี 2566 ครับปัจจุบันเนี่ย การศึกษาคนมาก่อนการศึกษาพระแล้วนะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราศึกษาพระเครื่องที่ดี นะครับ รู้จนรู้ว่ามันแท้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วค่อยมาหาซื้อเนี่ยโดยที่จะว่าซื้อกับใครเนี่ย อันนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องในอดีตแต่ปัจจุบันเนี่ย ผมว่าคนเนี่ยสำคัญกว่านะครับ เพราะคนเนี่ยจะเป็นคนที่พาเราไปหาของแท้หรือของที่ไม่แท้ได้ นะครับเพราะว่าการเล่นพระเครื่องเนี่ย ความจำในเรื่องของพระเครื่องเนี่ย มันมีขีดจำกัดของแต่ละบุคคล นะครับเช่น ทำไม เพราะพระเครื่องใช้ความจำไงฮะ มันใช้ความจำมันใช้จินตนาการใช้อะไรไม่ได้ บางนั้นบางทีสังเกตดูนะครับบางที คนที่เล่นพระกรุเขาจะไม่เล่นพระเหรียญหรือคนที่เล่นพระเหรียญเขาจะไม่ถนัดพระผงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอยู่ของเขานะครับเป็นเพราะว่าเนื่องจาก พระเครื่องเนี่ยมันใช้ความจำ ในการที่จะนั่นยกเว้นบางคนเนี่ยดูเป็นหมดเลยแต่ผมเชื่อไม่มีใครที่ชำนาญ 100% ทุกอันก็คือใช้เบสิกในการดูว่า เหรียญเนี่ยโดยส่วนใหญ่ในยุคปีนั้นปีนี้จะเป็นออกประมาณนี้ นะฮะแล้วบางก็ใช้หลักการแบบคร่าวๆในการตัดสิน อาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้น ในบางทีเหรียญเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมจะแม่นพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยผมเห็นปุ๊บเนี่ยเหรียญเนี่ย ผมรู้ตำหนิในบางจุดเนี่ยผมรู้ว่ามันแท้แต่พอเวลาคนบางคนสมมติถ้าเหรียญนี้สภาพใช้เนี่ย บางคนเนี่ยไม่แม่นพอก็จะตีไปเลยว่าไม่ดีหรือ ไม่ตัดสินหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเพราะเขาไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดโดยตรงกับพระหลวงปู่แบบแท้ๆเลย นะอาจจะเคยบางคนอาจจะเคยเห็นแต่ของสวยอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปเจอของที่สภาพใช้เนี่ยอาจจะดูไม่ออกนะครับ นะแต่พระหลวงปู่เนี่ยจะสภาพไหนก็ เขาเรียกว่ามีพุทธคุณคงเดิมครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมรู้สึกอย่างนั้นนะฮะก็ ทีเนี้ยการศึกษาคนเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่าคนเนี่ยเป็นตัวที่จะนำท่านเนี่ยไปสู่เรื่องของพระแท้หรือพระไม่แท้หรือความรู้ต่างๆหรือพระที่สากลไม่สากล ต่างๆนี่แหละครับ งั้นก็ให้ลองศึกษาคนให้ศึกษาคนยังไงก็เช่นว่า คุณก็ต้องดูนะครับจากสมมติว่าอันนี้ผมพูดสโคปในสังคมของ Facebook นะครับการซื้อขายพระก็จะมีหลายอย่างก็คือซื้อใน Facebook ซื้อในเว็บโอเคหรือว่าซื้อในเขาเรียกอะไรไปเจอที่ตามศูนย์พระ หรืออะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้เป็นตามแต่ละที่แต่ละอย่างเลยสมมติยกอย่างคุณไปซื้อใน Facebook คุณก็ต้องดูโปรไฟล์ของคนคนนั้น ว่าโปรไฟล์คนนั้นเป็นคนที่น่าเชื่อถือไหมหรืออะไรไหมนะฮะผมว่าคุณมีวิจารณญาณในการที่ว่าจะเชื่อถือยังไง อย่าเพิ่งไปดูที่ตัวพระก่อนนะครับดูที่ตัวโปรไฟล์ของคนคนนั้นก่อนว่าเขาน่าเชื่อถือยังไงมีเพื่อนประมาณไหนหรืออะไรยังไงนะครับประวัติการซื้อขายเขาเป็นไง search ขึ้นได้หมดทุกอย่างนะครับค่อนข้างที่จะเรียกว่าง่ายเลยนะครับปัจจุบันผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ นะหาง่ายนะครับก็ลองดูนะครับแล้วก็ ต่อมา อย่างเช่นพวกเว็บก็จะดูเว็บต่างๆก็จะมีตัวกลางนะครับในการที่เขาจะ ในตัวกลางเป็นในการที่จะซื้อหากันแต่ทางเว็บไม่ได้รับผิดชอบอะไรนะครับก็คือว่า มีลักษณะของการที่เก็บประวัติให้ว่าคนคนนี้ประวัติการซื้อขายเขาเป็นยังไงเช่นกันเหมือน Facebook ก็เหมือนกัน Facebook เขาไม่ได้จัดการอะไรให้เรานะครับหรือถ้าคุณจะไปซื้อขายกันในกลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาไม่ได้จัดการอะไรให้เรานะครับเขาคือว่าเป็นตัวกลางเป็นตลาดนะครับทีนี้ในการพิจารณาต่างๆเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณแต่ทางแอดมินหรือทางอะไรเนี่ยเขาก็สกรีน <coughs> เขาก็ได้สกรีนมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ นะอันนั้นแต่ที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจคุณเอง เงินแท้ๆในกระเป๋าคุณเองเนี่ย คุณไม่มีใครเอาเงินออกจากกระเป๋าคุณได้หรอกนอกจากตัวคุณเองที่คุณจะกดแอปพลิเคชันเนี่ย เพื่อจะโอนตังค์ให้เขางั้นการศึกษาคนสำคัญมากนะครับในการที่จะดูว่าคนคนนั้นจะพาคุณเขาไปหาความรู้หรืออะไร ส่วนต่อมาคือเรื่องศึกษาพระเนี่ยศึกษาพระ มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญรองตามลงมาสิ่งที่สำคัญอาจจะพอๆกันเลยด้วยซ้ำไปนะเพราะถ้าคุณศึกษาพระเป็นเนี่ย โดยที่คุณศึกษาได้ในถ่องแท้นะครับ การศึกษาพระเนี่ยแนวทางที่ดีที่สุดคือ ศึกษาด้วยตัวเองเช่นคุณซื้อหนังสือมาดูนะครับหนังสือก็มีหลายประเภทผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องหนังสือครับมีหนังสือเล่มเล็กหนังสือที่เป็นนิตยสารนะครับกับหนังสือที่เป็นเฉพาะพระเครื่องเลยซึ่งหนังสือแต่ละอย่างก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างหนังสือเล่มเล็ก ก็อาจจะทุนทรัพย์น้อยก็เริ่มศึกษาก่อนแต่หนังสือเล่มใหญ่คุณอาจจะเห็นภาพพระหลายๆภาพ นะฮะทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่า เข้าใจและมีแบบอย่างในการดูของตัวเอง นะครับแต่ไม่ใช่คุณเอาวิธีคุณไปสวดพระคนอื่นแต่คุณจะตกผลึกได้ดูเช่นว่าเมื่อคุณเห็นภาพพระหลายๆพระรุ่นเดียวกันหลายๆองค์ในหนังสือนั่นน่ะบางทีคุณก็ เห็นแล้วคุณก็ตกผลึกอ๋อมันต้องดูตรงนี้ดูที่ตำแหน่งที่1 2 3 4 5บางคนมี5วิธีบางคนมี6วิธีบางคนมี7วิธีบางคนมี10วิธีเลยเดี๋ยวนะคุณจะได้ซื้อพระอย่างที่เขาเรียกว่าใช้ตาดูไม่ได้ใช้หูฟัง งั้นคุณก็จะกลายเป็นเชื่อ เอ้ยเชื่อคนนี้ทีเชื่อคนนั้นที มันเล่นไม่จบนะฮะเนี่ยคือการศึกษาพระแนวทางศึกษาพระคือศึกษาจากหนังสือหรือศึกษาจาก เช่นกันแหละครับถึงคุณยังไม่ตัดสินใจซื้อของ กับใครแต่คุณสามารถศึกษาคนคนนั้นได้ สมมุติถ้าคนคนที่คุณเชื่อถือเขาลงพระลงอะไรคุณก็ไปศึกษาดูอ๋อภาพอันนี้คือพระแท้ ไหนเห็นไหมงั้นคนสำคัญมากที่จะนำคุณไปสู่เรื่องของความจริงแท้เก๊แท้เก๊แท้อะไรทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สำคัญสุด นะครับ การศึกษาพระ ควรศึกษาจากพระแท้นะครับ ไม่ควรศึกษาจากพระเก๊ แต่ปัจจุบันมันก็ต้องเปลี่ยนแล้วคือศึกษาจากพระแท้คือคุณจำตัวของแท้ไว้เลย นะฮะจำให้แม่นที่สุดนะครับ นะฮะถ้าอะไรผิดจากของแท้คุณอย่าซื้อแต่ปัจจุบันนะครับ ตำหนิหลายๆอย่างพระแท้นะครับ หลายไอ้พระเก๊หลายๆองค์เนี่ย มีการพัฒนาการโดยการที่เอาตำหนิต่างๆนี่แหละ นี่ฮะไปทำแล้วมีความเหมือนแบบเรียกว่า ถ้าเห็นจากภาพสลบนะครับ โดนแน่นอนต้องเจอองค์จริงอาจจะเล็กกว่านิดนึงมีเล็กกว่านิดนึงเพราะมวลสารมันยังไม่เหมือน มวลสารมันประกอบด้วยทำยังไงก็แต่มันก็ดวนด้วยธรรมชาติสีเหลืองแบบธรรมชาติ ที่เป็นพระที่อายุ50ปี กับสีเหลืองในปัจจุบันจะแต่งยังไงก็ไม่มีความเหมือนอย่างเต็มที่ดังนั้น นี่ครับการพัฒนาเรื่องมันต่อเนื่องไปอย่างนี้แล้วนะครับนะมีพระหลายรุ่นมากเอาไว้วันหลังผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่ามันมีอะไรขอให้ผมรวบรวมอย่างชัดเจนมาหน่อยอย่างเนี้ยอย่างตัวหนึ่งเลยประจำวันเกิดเนี่ยนะครับผมพูดคร่าวๆประจำวันเกิดครับเก๊เหมือนมากครับ นะฮะเตารีดนะครับเก๊เหมือนมากนะครับนะฮะแต่มันก็มีจุดที่จะดูได้นะครับนะฮะประจำวันเกิดเตารีดนะครับแล้วก็อะไรอีกครับพระผงของขวัญเนี่ยครับเนี่ยครับเก๊เหมือนมากแล้วก็ สามเหลี่ยมปี18ก็เหมือนมากใกล้เคียงเลยแล้วก็สมเด็จปกโพ ปี18ก็มีความเก๊ที่ใกล้เคียงเหมือนกันนะครับนะแต่ก็มีตำหนิบางอย่าง ถ้าคุณถึงบอกนะต้องใช้ความจำจริงๆนะครับมันจะมีบางอย่างที่เขายังไม่รู้นะครับ นะฮะแต่ที่โอเคล่าสุดเนี่ยรู้หลายอย่างมากเลยครับโอ้โหมีความใกล้เคียงมากเรียกว่าเกือบสลบเลยนะครับ นะฮะก็คลิปก็ประมาณนี้นะครับก็คือว่า อยากให้ศึกษาคนนะครับ หนักๆเลยนะครับศึกษาคน นะฮะอย่าใช้เรื่องของ คนนี้ขายถูกคนนี้ขายถูก อะไรพวกนี้ให้เงื่อนไขดีๆไว้ก่อนไม่ใช่นะครับให้ศึกษา ดูความน่าเชื่อถือ ต่างๆนะครับความน่าเชื่อถือยังไง นะครับก็ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของตัวท่านเองทั้งหลายทั้งปวงเช่น แต่ถ้าเป็นเกณฑ์ของผมนะครับถ้าผมจะซื้อของจากใครเนี่ย คนคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่ มีเพื่อนเยอะๆนะครับ มีเพื่อนเยอะนะครับแล้วเป็นเพื่อนที่น่าเชื่อถือด้วยเพื่อนที่น่าเชื่อถือก็คือดูจาก ท่าทางดูจากอะไรนะครับประมาณนั้นแล้วเขาลงพระมีคนมาปิดบ่อยไหมถ้าคุณไม่แน่ใจคุณก็เอาโปรไฟล์นั้นน่ะสมมติถ้าคุณจะตัดสินใจซื้อเขาแล้วนะแต่อยู่ดีๆคุณจะไปทำไม่ได้นะคุณต้องถ้าสมมติว่าคุณจะซื้อขายพระกับเขาเนี่ย กับใครกับคนนั้นเนี่ยคุณก็ขอโปรไฟล์เขาว่าขออนุญาตเขาเช็คเครดิตหน่อยคุณก็เอาโปรไฟล์เขาไปลงนะครับไปลงหรือให้เขาลงในตัวเขาเองก็ได้ลงนะครับในห้องที่คุณจะซื้อขายนั่นแหละ แล้วก็ลองดูว่ามีคนมาตอบว่ายังไงต้องใจเย็นๆนะครับระวังพรรคพวกเขามาตอบกันเองนะครับคนเราอวยกันเองก็มีนะครับแต่ให้ดูนะครับว่า ถ้ามา 2-3 คนเนี่ยคุณอย่าเพิ่งดูเยอะๆเลยเป็น100 10 20 30 40ดูไปเลยนะครับนะฮะว่าแล้วคุณจะได้รู้ว่าโอเค สรุปแล้วเขาเป็นคนยังไงนะครับน่าเชื่อถือไหมแล้วจะพาคุณไปหาพระแท้ได้หรือเปล่านะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สำนวยลอตเตอรี่เบสพารวยนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาพูดเรื่องของความโลภนะครับว่ามันหลีกเลี่ยงจากความโลภว่ามันเป็นยังไงบ้างความโลภน่ากลัวยังไง นะครับนะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะกด Subscribe ด้วยนะครับนะฮะกด Subscribe ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ